ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Business Innovation ครับ นวัตกรรมนำธุรกิจยั่งยืน ซึ่งตอนนี้เพชรยังอยู่กับคุณประพันธ์ เจริญประวัติ ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ mai นะครับ เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันเรื่องของประโยชน์ที่บริษัทเหล่านี้ได้รับระหว่างที่เข้าร่วมโครงการกันดีกว่าครับ ซึ่งถ้ามองอย่างนี้เราเห็นแล้วแหละว่าตัวตลาดหลักทรัพย์ mai เองเป็นเหมือนตัวจุดศูนย์กลางเชื่อมโยงระหว่าง เอ็น ไอ เอ เองให้มาเจอกับบริษัทเหล่านี้ที่เขามีศักยภาพประมาณนึงอยู่แล้วเขามีผลิตภัณฑ์อยู่แล้วที่มีตลาดรองรับอยู่แล้ว
ครับ ครับ
มีลูกค้ารองรับอยู่แล้ว เราอย่างเงี้ยความรู้นวัตกรรมนี้มาต่อยอดให้ถูกต้องตามแบบ
เรา ทำหน้าที่เหมือนเดิมเราคือตลาดหลักทรัพย์ที่เป็นการแลกเปลี่ยน
ค่ะเป็นศูนย์กลาง
นะฮะหุ้นนะฮะกับเงินนะแต่วันนี้เราทำตัวเป็นจุดศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนหรือการเชื่อมโยงองค์ความรู้ทางด้านนวัตกรรมและก็พัฒนาครับ
ครับ อืม ครับและจริงแล้วหลังจากที่เรามีโครงการอบรมที่เราตั้งเป้าไว้ว่ามีเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามเนี่ยจริงๆแล้วประโยชน์ที่แต่ละบริษัทจะได้รับเนี่ยครับพี่พันธ์มองว่าอะไร
คือผมมองประโยชน์เนี่ยเป็นหลายระดับนะ
ฮะ
ถ้ามองในระดับองค์กรเนี่ยนะครับสิ่งที่องค์กรเข้ามาและได้รับแน่ๆก็คือเรื่องของการประเมินระดับนวัตกรรมขององค์กรนะครับ
ครับ อืม
ก็จะออกมาเป็นรายงาน
ครับ
นะครับเป็น Innovation Report นะครับซึ่งจะให้บริษัทเนี่ยสามารถรู้ได้ว่าระดับนวัตกรรมของตัวเองเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ
ครับ อืม
ผู้นำเป็นอย่างไรวัฒนธรรมขององค์กรนะครับแล้วการมีส่วนร่วมนะครับ
ครับ ฮะ
รวมทั้งจุดอ่อนจุดแข็งนะครับซึ่งสามารถที่จะนำไปวางกลยุทธ์หรือว่าเรียกว่า
ครับ
innovation strategy ของบริษัทได้นะฮะอันที่หนึ่ง
ก็จะได้สมุดพกอะไรไป
<laughs> สมุดพกส่วนตัวนะอันนี้ไม่บอกไม่บอกใคร
สมุดพกส่วนตัวของบริษัทเอาไม่บอกใครเก็บไว้
แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือสามารถที่จะเอา innovation performance
ฮะ
หรือ portfolio หรือของที่มีอยู่เนี่ย
ครับ
ไปเปิดเผยใน annual report ได้รายงานประจำปีให้บริษัทจดทะเบียนต้องทำอยู่แล้ว
อืม ครับ
เอา innovation report หรือ innovation performance เนี่ยไปอยู่เป็นส่วนหนึ่งของของ
ฮะ
annual report อันนี้เป็นการทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความมั่นใจนะครับแล้วก็เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม ครับ
value ของบริษัทเนี่ยนอกจากการทำธุรกิจเนี่ยยังมี innovation ที่น่าสนใจนักลงทุนอาจจะให้มูลค่าเพิ่มกับธุรกิจก็ได้นะครับ
อืม ครับ
ในส่วนที่สามก็คือเราหวังว่าหลังจากที่เรามีหลายๆบริษัทจำนวนมากพอเนี่ย
ฮะ
ทำเรื่อง innovation report แล้วเนี่ย
ครับ
เราจะเอาตัวเลขตรงนั้นมารวมและทำเป็น innovation index ได้ซึ่งอันนี้เป็นตัววัดระดับความสามารถทางนวัตกรรมของประเทศได้ตัวหนึ่งเลยนะฮะ
อืม ครับถือเป็นวัดผลว่าเอ๊ะการสามารถการแข่งขันสามารถความสามารถในเรื่องของนวัตกรรมอยู่ในระดับระดับไหนแล้ว
ครับ ใช่ใช่นอกจากนี้เนี่ยตัวองค์กรเนี่ยก็ยังได้รับการถ่ายทอดความรู้ทางนวัตกรรมในขั้นตอนระหว่างกระบวนการที่เราทำโครงการนี้นะครับและอย่างที่ผมเรียนว่าเราสามารถที่จะให้แต่ละบริษัทเนี่ยทำโครงการในการที่จะออกสินค้าใหม่นะครับบริการใหม่หรือการปรับปรุงกระบวนการนะครับซึ่งก็จะมีการสนับสนุนนะครับทั้งตลาดหลักทรัพย์และสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นเนี่ยเข้ามาและองค์กรก็จะสามารถพัฒนาไปได้อีกระดับหนึ่งก็เป็นการสร้าง
ฮะ อืม ครับ ฮะ ครับ อืม อืม
New S Curve ของบริษัท
ครับ นี่คือประโยชน์ที่ได้รับในในส่วนขององค์กร
ใช่ ขององค์กรฮะ
ฮะและระดับที่กว้างออกไปอีกที่จะได้ประโยชน์จากโครงการนี้ไหม
คือคือผมมองอย่างนี้ว่าคือเราอยากที่จะเชื่อมโยง Innovation Ecosystem
ฮะ
นะครับระบบนิเวศทางด้านนวัตกรรมของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เพราะทุกวันนี้เนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าถึงบริษัทจำนวนมากที่จดทะเบียนอยู่ได้เนี่ย
ครับ
ตลาดหลักทรัพย์เข้ามาเชื่อมโยงตรงนี้เราจะเกิดการเชื่อมโยงการถ่ายทอดนวัตกรรมแล้ว และยังมีหน่วยงานอื่นๆที่อยู่ในเรียกว่า
อืม
Ecosystem ของนวัตกรรม เราพยายามเชื่อมโยงตรงนี้ และทำให้เรียกว่ากลไกนวัตกรรมของประเทศเนี่ยมีการขับเคลื่อน นะครับ
ครับ
ที่เราพยายามที่จะ connect ทุกคนเข้ามา อันนี้ก็เป็นการยกระดับนวัตกรรมของประเทศไปนะครับ และผมมองว่าในระดับประเทศเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้ากลไกเหล่านี้เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างดีเนี่ยนะครับ
ครับ
เราจะสามารถที่จะสร้างงานนวัตกรรมต่างๆ ได้นะครับ แล้วการที่ประเทศไทยเนี่ยรัฐบาลอยากที่จะขับดันเรื่อง Thailand สี่จุดศูนย์เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าอันนี้จะเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยได้นะครับ
ฮะ
เพื่อเรามีนวัตกรรมแล้วเนี่ยเมื่อเราอยากจะไปสนับสนุนโครงการหรือว่าอุตสาหกรรมใดๆเนี่ยก็สามารถที่จะไปได้
ครับ
และเป็นการเตรียมพร้อม ผมคิดว่าอนาคตนะครับ
ครับ
Thailand ห้าจุดศูนย์ เราก็ไม่กลัวถ้าเรามีนวัตกรรมครับ
อืมได้ของไงกันเนี่ยขอบคุณพี่ประพันธ์มากๆครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หลังจากที่เราได้ฟังประโยชน์ที่บริษัทได้รับระหว่างการเข้าร่วมโครงการส่งเสริมความสามารถทางนวัตกรรมสำหรับผู้ประกอบการในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้วนะครับ โครงการนี้ยังสามารถส่งเสริมเศรษฐกิจไทยให้เติบโตไปเป็น Thailand สี่จุดศูนย์ ได้เหมือนกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของช่วง Business Innovation นวัตกรรมนำธุรกิจยั่งยืนครับ